X-Team Entertainment Learning และบ้านคนตัวเบา ร่วมกับผลิตภัณฑ์โลแลนด์ ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง เสนอ
ความจริงอยู่ตรงหน้า แค่หลับตาก็เห็นชัด ความคิดที่ฟุ้งจัด ก็สว่างกระจ่างใจ ความสุขที่ไขว่คว้าใช้ปัญญาชี้ทางไป เข้าใจความจริงได้ เบาสบายไม่หนักเลย คนเข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนตัวเบาครับ รายการที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริง เพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับ ชีวิตที่เบาสบายคือชีวิตที่ไม่แบกอะไรหนักๆไว้ในจิตใจนะครับ แน่นอนครับ รายการเราจะเริ่มต้นด้วยการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบคำถามที่หนักอกหนักใจอยู่ในผู้คนรอบๆตัวของเราครับ เราไปรับชมกันเลยว่าวันนี้มีคำถามอะไรบ้างครับ
บ่นให้พ่อแม่ที่เขาทำผิดอย่างนี้จะบาปไหมครับ
เห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วใจสั่น มีวิธีแก้ไหมคะ
อยากทราบวิธีฝึกสติที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
คำถามวันนี้หลากหลายแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับ ท่านแรกบอกว่าบ่นพ่อแม่ที่ท่านทำผิดอ่ะบาปไหม เนอะคนเป็นลูกเข้าใจเลยนะเวลาพ่อแม่บางทีทำอะไรผิดพลาดเราบ่นท่านเนี่ยเราบาปไหม และอีกท่านหนึ่งบอกว่าเวลาเห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วเนี่ยใจมันสั่นรัวเลยอ่ะมีวิธีแก้ไหมคะ น่าสนใจเช่นกันครับและท่านสุดท้ายถามคำถามใหญ่เลยครับว่า จะมีวิธีการที่เราจะฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันได้อย่างไร น่าสนใจมากนะครับและอยากจะบอกเลยว่ารายการขอเลือกคำถามสุดท้ายนี่แหละครับมาตอบในวันนี้
อยากทราบวิธีฝึกสติที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
และคำถามนี้จะช่วยแก้คำถามที่2ด้วยนะครับเวลาเห็นอุบัติเหตุแล้วใจสั่นเนี่ยเจริญสติจะช่วยแก้ด้วยแต่ก่อนอื่นเลยครับที่จะมาฟังว่าครูบาอาจารย์และผมจะมีคำตอบเพื่อช่วยให้ความจริงมุมมองนี้อย่างไรเราไปรับชมกันก่อนว่าผู้คนเขามีคำตอบกับคำถามนี้กันอย่างไรครับ
ก็คือว่าเราก็นึกถึงครอบครัวค่ะครอบครัวของตัวเอง อันดับหนึ่งก็คือลูก คือ เราต้องผ่านในจุดที่การทำงานของเราไปได้ถ้าเราลำบากแค่ไหนก็คืออยากให้ลูกสบายเราก็คือแบบพอไปทำงานเราจะต้องให้มีความสุขกับการทำงานไม่ว่างานตรงนั้นมันจะยากหรือมันจะง่าย ก็คือเราจะต้องผ่านของมันไปแต่ละวันเราคิดณจุดอนาคตของลูกก็คือว่าขอให้ลูกไม่ต้องมาลำบากเหมือนเรา เราก็เลย เวลาไปทำงานก็คือจะต้องตั้งใจทำงานคือวันนี้งานตรงนี้มันต้องมียอดเท่าไหร่นะเราก็จะทำให้มันได้ยอดคือ 100% เต็มของการทำงานของเราแต่ละวัน ก็คือพอกลับไปถึงบ้านได้ไปเห็นหน้าลูกไปอะไรเงี้ยก็มีความสุขแล้ว แล้วพอเช้ามาเราก็ตื่นมาทำงานปกติก็คือมันจะเป็นแบบอย่างนี้ทุกวันก็คือสติของเราจะอยู่คือจุดอันดับหนึ่งคือการคือลูกของเราเอง ก็คือว่าก็คือให้ยึดสิ่งหนึ่งก็คือ ครอบครัวมาอันดับหนึ่ง ในชีวิตของเราก็คือตัวเราอะยังไงเราก็ไปถึงจะมีแม่หรือมีพ่อเราอยู่อะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลย เราจะกินเราจะนอนยังไงพ่อแม่ก็ดูแลเราได้อยู่แล้วถึงเราจะโตเขาก็มองเราดูมองเราเหมือนเราไม่โต เราไม่ทำเราก็มีกินมีพ่อมีแม่ที่จะต้องเลี้ยงเราแต่เราจะต้องนึกถึงเขาเวลาที่เขาแก่ ก็คือเวลาเขาเจ็บป่วย เวลาที่เราไม่มีเงินเลยเวลาพ่อหรือแม่ป่วย ตรงนั้นแหละคุณก็คือจะรู้สึกว่า ไม่มีเงินที่จะพาแม่ไปโรงพยาบาลหรือพาพ่อไปโรงพยาบาล แต่เราให้นึกถึงว่าเวลาอนาคตถ้าเกิดพ่อแม่เราล้มป่วยถ้าเราไม่ทำงานหรือไม่เก็บเงินเลย เราทำถึงมันจะได้เล็กหรือได้น้อยเราก็คือต้องคิดเสมอว่าครอบครัวเรามาอันดับที่หนึ่ง ก็คือห่วงพ่อแม่หรือพี่น้อง ถึงเราไม่ทำมันก็ยังไงมันก็ได้กินนะคะ ถ้าเราเพราะว่ายังมีพี่น้องหรือพ่อแม่ที่ยังคอยเจือจุนเราอยู่เสมอแต่เราต้องคิดถึงตัวเราด้วยว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่ พ่อแม่เราล้มป่วยหรือพี่น้องเราป่วยแต่เราไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียวจะไปหยิบยืมใครเขาก็ไม่ให้ เพราะว่าเขามองแล้วว่าเราไม่ได้ทำงาน ไม่มีปัญญาที่จะต้องใช้เงินเขาใช้หนี้เขาอยู่แล้วเขาก็จะไม่ให้เรายืมณจุดนั้นน่ะคือเราจะต้องลำบากแน่นอน
ท่านผู้ชมได้ตอบคำถามได้อย่างผมใช้คำว่าอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับท่านบอกว่าวิธีเจริญสติก็คือตื่นขึ้นมาทุกเช้าเนี่ย จะระลึกถึงหน้าที่ที่ต้องทำเพื่อดูแลผู้คนรอบๆตัวดูแลครอบครัวต่างๆและท่านก็ใช้ตรงนั้นแหละเป็นแรงใจและก็ทำให้ตั้งใจทำสิ่งดีๆไปทั้งวันเลยนี่ก็เป็นวิธีการฝึกสติแบบง่ายๆที่ท่านคิดแล้วก็แนะนำนะครับน่าสนใจนะครับแต่แน่นอนครับเดี๋ยวรายการคนตัวเบาจะมีคำตอบที่ลึกซึ้งขึ้นมาตอบคุณผู้ชมในช่วงต่อไปครับ
ยาหม่องน้ำตาถ้วยทอง 2493 เป็นยาแผนโบราณแบบลูกกลิ้งและแบบสเปรย์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ยาหม่องตราถ้วยทอง ยาหม่องตราถ้วยทอง เมื่อมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ ยาหม่องตราถ้วยทอง
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการคนตัวเบา และเรากำลังหาคำตอบกับคำถามที่ว่าวิธีฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันควรทำอย่างไร แน่นอนครับเป็นคำถามที่มีประโยชน์มากๆเลย คุณผู้ชมต้องตั้งใจรับฟังเลยครับคำตอบจากครูอาจารย์ท่านนี้ครับพระครูโกศลวิบูลกิจผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาครับท่านจะให้คำตอบที่เราได้เห็นประโยชน์และเห็นแนวทางในการฝึกสติกันในชีวิตประจำวันกันอย่างง่ายๆเลยครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันอย่างตั้งใจพร้อมๆกับผมเลยนะครับ
สติเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากท่านจึงบอกว่า นะ สติมโตสทาพัทธัง นะผู้มีสติมีความเจริญทุกเมื่อ เพราะนั้นถ้าเรามีสตินั้น เราก็จะ ไม่ผิดพลาด คนที่มีความผิดพลาดก็เพราะไม่มีสติ ไม่ได้ฝึกสติ แล้วคนถ้าไม่ได้ฝึกสติ ก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์ ความเดือดร้อนความกังวลใจโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ มีปัญหาต่างๆโถมเข้ามามากมาย ถ้าหากเราได้ฝึกสติ ก็ถือว่าเป็นการป้องกัน สร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันความทุกข์ไม่ให้เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงฝึกให้เรานั้น มีสติเสมอ สติก็คือความระลึกได้เพราะฉะนั้นเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วก่อนนอนให้เราเจริญสติเป็นประจำ แต่ว่างตอนไหนเราก็เจริญสติก็คือให้พิจารณาว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา เรามีกรรมเป็นของของตน ซึ่งถ้าเราได้เจริญสติอย่างนี้ให้กำหนดรู้ เราจะไม่มีความทุกข์เรื่องแก่คำว่าแก่หมายถึงสภาพที่ทรุดโทรมทั้งร่างกายทั้งสิ่งของที่มันเก่ามันแก่มันชำรุดไป เมื่อเรา รู้สึกตัวเองแก่ใครมาทักว่าแก่ หรือใครมาทักว่าสิ่งของเรามันเก่าเราก็จะไม่เป็นทุกข์ กับสิ่งเหล่านั้นเราก็จะอยู่กับสิ่งนั้นมันเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ความเจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรต่างๆก็เช่นเดียวกันเป็นเรื่องธรรมดาเจ็บแล้วก็ปรึกษาหมอรักษา เชื่อฟังตามที่หมอเขาแนะนำ ไม่ต้องไปกังวลใจ ในเรื่องของความ เจ็บ เราก็จะไม่เป็นทุกข์ ในเรื่องของความเจ็บ ความตายเช่นเดียวกันความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวมากที่สุดแต่ถ้าเราได้พิจารณา ถึงความตายว่าความตายเป็นของธรรมดา เราก็จะไม่กลัวตาย และเมื่อคนที่เรา รักเราชอบเราเคารพ เกิดตายเกิดเสียชีวิตอะไรขึ้นมานั้น เราก็จะทำใจได้ มีสติทำใจได้ และการพลัดพราก จากของรักจะเป็นลาภเป็นยศเป็นสรรเสริญ เป็นสิ่งของเป็นคน สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบ เราก็จะต้องพลัดพรากจากสิ่งเหล่านี้ เราไม่พลัดพรากจากมันมันก็พลัดพรากจากเราไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเรามีสติพิจารณาเสมออย่างนี้ เราก็จะไม่เป็นทุกข์ ยามที่เราได้สูญเสีย พลัดพรากจากสิ่งของเหล่านั้น แล้วประการต่อมาก็คือว่า เรามีกรรมเป็นของตัวเอง ทำกรรมอย่างไรเราก็จะได้กรรมอย่างนั้น คือถ้าเราประสบเคราะห์กรรมในเรื่องราวต่างๆนะเราก็จะไม่ไปเป็นทุกข์ นะก็ถือว่าเอ้ยเป็นกรรมของเรา นะอีกหน่อยมันก็พ้นไปนะเดี๋ยวก็ผ่านไป แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้แหละ เป็นการเจริญสติ ให้เราฝึกเสมอ นะพอตอนตื่นขึ้นมาตอนเช้าปุ๊บไหว้พระสวดมนต์เสร็จก็พิจารณาเนี่ย เรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บเป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา เราพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา เรามีกรรมเป็นของตัวเอง เราพิจารณาอย่างนี้ก่อนนอนก็พิจารณาอย่างนี้พิจารณาบ่อยๆก็จะสร้างภูมิคุ้มกัน ยามใดที่เราประสบกับเรื่องราวต่างๆก็จะมีสติ ระลึกได้ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ การที่เราได้เจริญสติบ่อยๆนะ จนเกิดความชำนาญทำทุกวันทุกวัน นะอย่างน้อยก็2 เวลา นะตื่นนอนแล้วก็ก่อนนอนหรือจะ มีเวลาว่างตอนไหนก็พิจารณาบ่อยๆเมื่อเราพิจารณาบ่อยๆสติของเราก็จะ มีความมั่นคง เมื่อมีความมั่นคงแล้ว ในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราจะพบกับสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีเราก็จะไม่หลง กับสิ่งเหล่านั้น เราก็จะไม่เพลิดเพลินไม่มัวเมา แต่ยามใดที่เราพบกับความทุกข์ความเดือดร้อนเจอกับปัญหาเจอกับเรื่องราวต่างๆ เราก็จะทำใจได้ว่า เป็นเรื่องธรรมดา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ถ้าเราได้เจริญสติอย่างนี้เป็นประจำ ก็จะสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันความทุกข์ของเราได้ เพราะนั้น ความทุกข์ความสุข อยู่ที่ตัวเรา สิ่งรอบข้างสิ่งแวดล้อมบุคคลอื่น มาชั่ว วันชั่วคืนแล้วก็ผ่านไปเท่านั้น แต่ถ้าเราได้ฝึกสติ อย่างนี้ตลอดไป ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์เช่นไร เราก็สามารถมีความสุขได้ เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายได้หมั่นเจริญสติอย่างนี้ตลอดไป เราก็จะคลายจากความทุกข์ได้อย่างแน่นอน
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิลน้ำผึ้งป่าและข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติติดทนนานและไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
ยาหม่องตราถ้วยทอง ยาหม่องตราถ้วยทอง เมื่อมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ ยาหม่องตราถ้วยทอง
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ช่วงตำราตัวเบา
วันนี้ผมจะมาเปิดตำราตัวเบาเพื่อร่วมตอบคำถามนี้ครับว่าวิธีที่เราจะฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันควรทำอย่างไร เมื่อสักครู่นี้พระอาจารย์ได้บอกกับเราถึงแก่นสำคัญแล้วนะครับว่าให้เราพิจารณาทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงเห็นความปกติของการเกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากนั่นคือหลักสำคัญเลยเมื่อเราพิจารณาอยู่บ่อยๆเนืองๆเป็นประจำทุกวันพระอาจารย์บอกว่าอย่างน้อยตื่นนอนก่อนนอนก็ดีแล้ว แต่แน่นอนครับผมขออนุญาต hardcore ครับเพิ่มเติมว่าการเจริญสติเนี่ยเมื่อเราเข้าใจหลักที่พระอาจารย์บอกแล้วเนี่ยเราฝึกได้เป็นประจำเนืองๆเลยครับเราต้องฝึกให้บ่อยจริงๆครับผมขอเทียบเคียงกับการฝึกฝนร่างกายของเรา คุณผู้ชมที่เป็นนักกีฬาคุณผู้ชมที่เคยฝึกทำอะไรด้วยร่างกายร่างกายก็เช่นคุณฝึกพิมพ์ดีดสัมผัสก็ได้หรือคุณจะฝึกยกเวทหรือคุณจะฝึกตีแบด คุณต้องทำอะไรไงครับ คุณต้องทำยังไงเพื่อคุณจะถึงทำสิ่งนั้นได้เก่งครับ ซ้อมทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำซ้ำย้ำย้ำย้ำทำซ้ำย้ำย้ำย้ำ หลักนั้นแหละครับคุณก็ต้องมาใช้กับการพัฒนาจิตใจเหมือนกันการเจริญสติคือการพัฒนาจิตใจที่เป็นนามธรรม รูปแบบการพัฒนาก็มีหลายหลักเลยที่พระพุทธเจ้าให้แนวทางไว้อานาปานสติ แล้วก็สติปัฏฐานสี่พิจารณาสิ่งอย่างนี้สิ่งเหล่านี้อยู่เนืองๆกายเวทนาจิตธรรม ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำ และแน่นอนครับในการทำซ้ำนี้ก็หมายถึงเราเมื่อเราจับหลักได้แล้วเราทำซ้ำจิตของเราที่เคยชินกับอะไรครับโลภโกรธหลงโลภโกรธหลงโดยเฉพาะหลงทำไปไม่รู้ตัวเลยนู่นนี่นั่นก็จะเริ่มถูกฝึก ให้คมชัดขึ้นมีสติระลึกมากขึ้นและสิ่งที่พระอาจารย์บอกไว้ว่าอ๋อเรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดาเรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา โลกธรรมทั้ง8ล้วนเป็นธรรมดาเดี๋ยวเราก็สุขเดี๋ยวเราก็ทุกข์ เดี๋ยวเราก็ได้รับคำสรรเสริญเดี๋ยวเราก็ถูกนินทาเดี๋ยวเราก็ได้ยศ แล้วเราก็เสื่อมยศเดี๋ยวเราก็ได้ลาภแล้วเราก็เสื่อมลาภเมื่อเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้อย่างมีสติอยู่เนืองๆนั่นแหละครับไม่ต่างอะไรกับที่คุณจะเวทจิตใจของคุณคุณจะทำซ้ำกับจิตใจของคุณคุณจะทำซ้ำทำซ้ำจนมันกลายเป็นสติที่เติบโตเป็นมหาสติ เมื่อเกิดมหาสติเวลาที่เจอเรื่องราวที่คุณจะโดนกิเลสเล่นงานเกิดเรื่องราวที่มีอกุศลเล่นงานมหาสติจะทำงานอัตโนมัติที่ทำให้คุณไม่พลาดทำความชั่วร้ายและทั้งหมดนี้ผมอยากจะบอกนะครับว่าอย่าตั้งกะเกณฑ์อะไรขอแค่ทำไปเรื่อยๆทำซ้ำย้ำที่เดิมบอกกับจิตใจเหมือนเดิมว่าอ๋อมันเป็นเช่นนี้เองพระอาจารย์บอกว่าไงครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนี่นาทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าเราแค่ท่องจำมันจะไม่เหมือนกับเราเจริญสติเมื่อเราเจริญสติไปเรื่อยๆสติเราจะเกิดปัญญาขึ้นและเห็นว่าอ๋อมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปและทุกอย่างที่ผ่านในชีวิตเราก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาและเมื่อไหร่ที่ทุกเสี้ยวขณะจิตของท่านเป็นธรรมดา ท่านก็พ้นทุกข์สิ้นเชิงแล้วครับ ผมก็กำลังฝึกอย่างที่กำลังบอกทุกท่านอยู่นะครับอย่าลืมครับเกิดอะไรขึ้นในชีวิตประจำวันทำซ้ำย้ำให้ถูกต้องเจริญสติเห็นความเป็นจริงตามธรรมดานั่นแหละคือสิ่งที่อยากฝากไว้ครับส่วนในเชิงเทคนิคไป search Google หากันดูเพิ่มเติมนะครับเจริญสติในชีวิตประจำวันทำได้ทุกคนทุกวันแน่นอนครับ การเจริญสติคือการพัฒนาจิตใจที่เป็นนามธรรม กายเวทนาจิตธรรม ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำ จิตของเราที่เคยชินกับอะไรครับโลภโกรธหลงโลภโกรธหลงโดยเฉพาะหลงทำไปไม่รู้ตัวเลยนู่นนี่นั่นก็จะเริ่มถูกฝึก ให้คมชัดขึ้นมีสติระลึกมากขึ้น เมื่อเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้อย่างมีสติอยู่เนืองๆนั่นแหละครับไม่ต่างอะไรกับที่คุณจะเวทจิตใจของคุณคุณจะทำซ้ำกับจิตใจของคุณคุณจะทำซ้ำทำซ้ำจนมันกลายเป็นสติที่เติบโตเป็นมหาสติ เมื่อเกิดมหาสติเวลาที่เจอเรื่องราวที่คุณจะโดนกิเลสเล่นงานเกิดเรื่องราวที่มีอกุศลเล่นงานมหาสติจะทำงานอัตโนมัติที่ทำให้คุณไม่พลาดทำความชั่วร้ายและทั้งหมดนี้ผมอยากจะบอกนะครับว่าอย่าตั้งกะเกณฑ์อะไรขอแค่คุณปฏิบัติไปเรื่อยๆ เมื่อเราเจริญสติไปเรื่อยๆสติเราจะเกิดปัญญาขึ้นและเห็นว่าอ๋อมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปและทุกอย่างที่ผ่านในชีวิตเราก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาและเมื่อไหร่ที่ทุกเสี้ยวขณะจิตของท่านเป็นธรรมดา ท่านก็พ้นทุกข์สิ้นเชิงแล้วครับ
โลแลนด์เนเจอร์โค้ดขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมกับรายการคนตัวเบาครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่มีส่วนร่วมกับทางรายการขอบคุณมากๆครับและก็ขอบคุณอย่างที่สุดครับโลแลนด์เนเจอร์โค้ดและผู้สนับสนุนรายการทั้งหลายครับที่ทำให้รายการนี้เกิดขึ้นมาได้แชมพูโลแลนด์เนเจอร์โค้ดต้องบอกนะครับว่ายอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับแชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดครับขอบคุณมากๆครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ถ้วยทองที่สนับสนุนกันมาด้วยดีเช่นกัน คุณผู้ชมครับ สติคือการระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันอย่างแนบแน่น เราสามารถฝึกฝนจิตใจของเราให้อยู่กับปัจจุบันอย่างแนบแน่นได้ทุกเมื่อทุกเวลาเลยนะครับ เราจะต้องฝึกฝนเท่านั้นนะครับภาวนามยปัญญาจึงจะเกิดขึ้นคุณผู้ชมไม่สามารถมาดูรายการคนตัวเบาฟังคำสอนครูบาอาจารย์อ่านหนังสือล้านเล่มพันเล่มและจะทำให้เราพัฒนาจิตไปถึงจุดที่บรรลุธรรมได้นอกจากคุณผู้ชมจะต้องมีภาวนามยปัญญาการฝึกเจริญสติก็คือภาวนามยปัญญาที่เราควรให้ความสำคัญและทำกันทุกๆวันครับอย่าลืมครับว่าการบรรลุธรรมเป็นสาธารณะเป็นเป้าหมายที่มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาแล้วสามารถไปถึงได้นะครับอย่าเข้าใจผิดการบรรลุธรรมเป็นสาธารณะที่มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาสามารถไปถึงได้นะครับขอเพียงแค่คุณทานศีลภาวนา และ ยึดมั่นในศีลสมาธิปัญญาโดยมีการเจริญสติเป็นพื้นฐานไปสู่สิ่งเหล่านั้นครับทั้งหมดนี้คุณทำได้ทุกๆวันครับรายการคนตัวเบาขอเป็นกำลังใจให้และก็ขออยู่เคียงข้างคุณผู้ชมเพื่อที่จะร่วมกันทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริงเพื่อมีชีวิตที่เบาสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปครับวันนี้ผมอำนาจทัศนียกุลและรายการขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ
คนตัวเบา
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง คนตัวเบา ชีวิตเป็นสิ่งเบา สบาย